จ้าเราก็จะมาเขียน shear force diagram กันนะคะ การบ้านท้ายชีตของอาจารย์จะมีอยู่ 2 ข้อเนาะเรามาดูข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกเรามี simple beam ธรรมดานะคะ ความยาวของ span มันช่วงคานมันก็อยู่ที่ 4 เมตรเนาะ2 เมตรบวก 1 เมตรบวก 1 เมตรก็คือ 4 เมตรนะ แล้วก็ช่วง 2 เมตรแรกเนี่ยนะคะจาก support ที่เป็น hinge ยาวมาเนี่ยนะคะ2 เมตรเนี่ยจะมี load ลง 1,000 กิโลกรัมต่อเมตร แสดงว่าทุกๆเมตรมันจะมี load ลง 1,000 กิโลนะ แล้วก็ถัดออกมาห่างมาอีก 1 เมตรจากปลายตรงนี้นะคะห่างมา 1 เมตรเนี่ย ก็จะมี load ลงอีก 500 กิโล เป็น point load อันนี้เป็น point load อันนี้ uniform load นะ 1,000 กิโลกรัมต่อเมตรเป็น uniform load อันนี้ก็เรียกว่า point load นะคะ ลงเป็นจุดเลยตรงเนี้ยนะคะ 500 กิโลนะคะ เขาบอกว่าให้เราเขียน shear force diagram สิ โอ้ สบายมาก 2 step เท่านั้นค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ step แรกทำไงคะ เราต้องถอด support ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไงคะ เป็น hinge ก็ต้องมี reaction 2 อันก็คือในแนวแกน x กับแนวแกน y เนาะ อันนี้เป็น roller ก็ต้องมี reaction แค่อันเดียวก็คือในแนวแกน y นะนิสิตก็ทำการเปลี่ยนซะ เปลี่ยน support อาจารย์ก็วาดรูปนี้ลงมาเหมือนเดิมนะคะ เป็นคานลงมาเหมือนเดิมอะค่ะ คานของอาจารย์ลงมาเหมือนเดิมนะคะ เอาคานก๊อปทุกอย่างมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จุด A เราก็ใส่ reaction R1 เข้าไป R3 เข้าไป คุณจะตั้งเป็น อะไรก็ได้นะ R4 R5 แล้วแต่คุณนะคะอันนี้เป็นอาจารย์เป็น R1 อาจารย์ให้ทิศทางนี้เป็นขึ้นเป็นบวกไว้ก่อน นะ แล้วก็ทางนี้ให้ไปทางขวามือของเราเนาะ ให้เป็นบวกไว้ก่อนนะ R3 มีทิศทางไปทางนี้ R1 มีทิศทางไปตามรูป R2 ก็ใส่เข้าไปนี่เป็น roller ก็มี R2 ตัวเดียวเนาะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะนี่เราใส่สัญลักษณ์ของตัวแปรที่เราต้องการหาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเปลี่ยนดูซิว่าในคานเรามันมี uniform load ไหมปรากฏว่าเรามีตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว1,000กิโลกรัมต่อเมตรเนี่ยมันกระจายอยู่ที่ 2 เมตรเนาะเพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น point load ก่อนนะคะ อาจารย์ก็บอกแล้วว่าไอ้พันเนี่ยมันคือความสูงของลูกศรตัวนี้นะคะ ส่วนความยาวของมันก็คือระยะทาง 2 เมตรตัวนี้นะคะ เพราะนั้นเราจะหาแรงทั้งหมดมันก็คือการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ คุณก็ต้องแรงทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับ1,000คูณกับ 2 แล้วมันลงตรงไหนมันก็จะลงตรงกลาง เพราะฉะนั้นถ้าเรายกไอ้ตัวนี้ออกไปแล้วมาใส่เป็น point load แทน มันก็จะกลายเป็น 2,000 เนาะ แล้วก็ห่างออกจากจุด A มาเป็นระยะทาง 1 เมตรนะคะ นิสิตก็ทำการเปลี่ยนซะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเขียนรูปใหม่ออกมาได้เป็นรูปนี้นะ 2,000 เห็นไหมคะ ก็คือ1,000คูณ2เนาะ พื้นที่3สี่เหลี่ยมเนาะ 1,000คูณสูง สูงก็คือ 1,000 ก็คือความสูงเนาะ ความยาวก็คือ2 2,000 อยู่ตรงไหนมันลงตรงไหน CG ของ3สี่เหลี่ยมนี่ก็คือตรงกลางก็คือห่างจากตรงนี้มา1เมตร ได้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วน500ก็เอาลงมาเหมือนเดิมอย่าลืมนะต้องเอา500มาด้วยเอา500กิโลมาวางไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้รูปนี้แล้วรูปจากรูปนี้เราก็จะใช้3สมการสมดุลในการที่จะโซหามันวัตถุอยู่ในสมดุลวัตถุจะต้องมีแรง balance กันพอดีเพื่อไม่ให้มันเกิดการเคลื่อนที่นะคะก็คือ summation fx เท่ากับ0 summation fy เท่ากับ0แล้ววัตถุต้องไม่หมุนด้วยก็ take moment รอบจุดใดๆก็ต้องเท่ากับ0นะคะเราก็จะใช้3สมการนี้ในการโซนะคะ สมการแรกใช้อะไรดี ดูเหมือนโจทย์ตัวอย่างเลย R มี R ในแนวแกน x มีอยู่ตัวเดียว R3 ซึ่งไม่มีแรงตัวอื่นอีกแล้วในระบบนะคะ เราจะได้ว่า summation fx เท่ากับ0เพราะฉะนั้น R3 ก็จะเท่ากับ0นะคะอันแรกได้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ต่อมา ใช้สมการไหนดีถ้าใช้ fy ก็เหมือนเดิมนะคะถ้าเราใช้ fy เป็นไงคะเราจะเกิดปัญหาก็คือว่าเราจะติด2ตัวแปรเพราะนั้นอาจารย์ก็จะ take moment ก่อน take moment ที่ไหนก็ได้แต่ต้อง take moment ให้มันกำจัดตัวแปรไปคุณจะ take ที่จุด A หรือคุณจะ take ที่จุด B มันก็กำจัดตัวแปรถ้า take ที่จุด A มันก็จะกำจัด R1 ถ้า take ที่จุด B มันก็จะ กำจัด R2 นะคะเพราะนั้นนิสิต take ตรงไหนอาจารย์ take A แล้วกันนะคะ take A อาจารย์ก็ take ที่ตรงนี้ รูปนี้นะคะ take A โมเมนต์คืออะไรแรงคูณระยะทางที่ตั้งฉากกับแรงนั้นนะคะ ระยะทางที่ตั้งฉากจากจุด A ไปถึงแรงนะระยะทางต้องจากจุด A ไปจนถึงแรงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่ม take moment เลยค่ะจุดแรกเรามาที่จุด A ก็ R1 ก็ต้องเป็น0เพราะระยะทางมันเป็น0เลื่อนมาเจอแรงตัวนี้ แรงตัวนี้มีขนาด 2,000 คูณกับระยะทางของมันห่างจากจุด A เท่าไหร่1เมตรเพราะนั้นก็คือ 2,000 คูณ1นะคะแล้วมันเป็นบวกเป็นลบ อาจารย์ให้ ตามเข็มเป็นบวกใช่ไหมอันนี้มันทำให้เกิดการตามเข็มเพราะฉะนั้นมันก็เป็นบวกนะคะ สไลด์ต่อมามาเจอแรงตัวนี้500 500เป็นบวกนะเพราะว่ามันตามเข็มเหมือนกันระยะทางล่ะคะ ก็เอา2บวก1ก็เป็น3เพราะฉะนั้นก็คือ500คูณ3นะคะ ไปอีกสไลด์ไปไปเจอ R2 R2 เอาแล้วกลับมาอีกด้านหนึ่งแสดงว่าเป็นทวนนะทวนก็เป็นลบนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นลบเนาะ R2 เป็นลบระยะทางของ R2 คืออะไรคะ R2 คือ ห่างจากจุด A เท่าไหร่2บวก1บวก1ก็เป็น4เพราะฉะนั้นก็4เห็นไหมคะคุณจะได้สมการนี้ออกมา 2,000 คูณ1บวก500คูณ3ลบ R2 คูณ4เท่ากับ0แก้สมการนี้ย้ายข้างปั๊บปั๊บออกมาได้ R2 เท่ากับ875กิโลอย่าลืมใส่หน่วยนะจ๊ะเพราะว่า R2 มีหน่วยนะจ๊ะเป็นกิโลนะคะทีนี้จากนั้นเราก็ใช้สมการสุดท้ายแล้ว summation Fy เท่ากับ0นะคะแรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็ได้จะใช้แรงขึ้นเท่ากับแรงลงก็ได้หรือจะใช้ summation Fy เท่ากับ0ก็ได้นะคะอาจารย์ใช้ summation Fy เท่ากับ0เนาะแรงมีอะไรมั่งแรงขึ้น R1 บวกกับ R2 แรงลงมีอะไรมั่งมี 2,000 กับ 500 2,000 ก็ต้องเป็นลบ 500 ก็ต้องเป็นลบเพราะฉะนั้นคุณจะได้ R1 บวก R2 ลบ 2,000 ลบ 500นะคะเท่ากับ0แต่ R2 เราทราบแล้วว่าเท่ากับ875เราก็ใส่ค่าเข้าไปเลยนะคะ875 ทิศทางก็ตามนี้แหละเพราะมันได้ค่าเป็นบวกนะใส่เข้าไปเลย875ถ้า R2 มาติดลบคุณก็ใส่ค่าติดลบเข้าไปเลยตรงนี้นะคะแต่นี้มันเป็นบวกก็ใส่เข้าไปเพราะนั้น R1 จะต้องมีค่าเท่ากับย้ายข้างสมการปั๊บปั๊บออกมา R1 เท่ากับ 1,625 จบได้แล้ว R1 R2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ R3 ก็เป็น0เพราะ reaction นิสิตแก้ออกมาหมดแล้วเห็นไหมเรียบร้อยเลยนะคะนิสิตได้ reaction ออกมาเรียบร้อยแล้วนิสิตก็ไปสู่ step ที่2เป็นการเขียน shear force diagram อุ้ยไม่ยากเลยค่ะ shear force diagram นี่ง่ายมากนะคะเริ่มต้นเลยค่ะวาดรูปขึ้นมาก่อนอาจารย์บอกแล้วว่าจะเขียน shear force diagram ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือจุดที่เรายังไม่แปลง uniform load นะคะงั้นเราก็เขียนคานมารูปเดิมเลยรูปเริ่มต้นมี uniform load เท่านี้มี point load ตรงนี้แล้วก็ใส่ reaction ที่เราหาได้ของจริงๆเข้าไปนะคะใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการเขียน shear force diagram กันนะแล้วก็มาที่ข้างล่างนี้ project ลงมาเป็นแกน y แกน y เป็นเรื่องของ shear นะขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบตรงกลางก็เป็น0เนาะตรงกลางก็ลากแกนที่มาแกนหนึ่งเขาเรียกว่าแกน x ไปตามความยาวคานที่ระยะต่างๆของคานเนาะเริ่มต้นเลยแล้วก็มาที่จุด A จุด A ปุ๊บมาเจออะไรคะเจอแรง 1,600 ตรงนี้เป็น uniform load มันยังไม่มี load นะมันเป็น0อยู่นะคะเพราะมันไม่มีระยะนะคะแบตจะหมดนะคะตรงนี้ก็จะเป็น0ก่อนนะคะจากนั้นนิสิตก็เด้งขึ้นไปเลยค่ะ 1,625 ปึ๊บไปหยุดที่ 1,625 เขียนสเกล 1,625 ตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นมันจะค่อยๆลดลง 1,100 ทุกๆเมตรเพราะนั้นพันเมตรนึงมันก็ลงมา 1,100 อีกเมตรหนึ่งก็ลงมาอีก 1,100 เพราะนั้นมันมีอยู่ 1,600 ใช่ไหมคะมันลงมาถึง 2,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องติดลบอยู่เท่ากับอะไรคะ ติดลบเท่ากับเอา 1,600 ลบด้วย 2,000 มันก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ จะต่ำลงมานะคะเพราะว่า แกนสเกลตรงนี้ถึงจุดนี้มันต้อง 2,000 นะคะความสูงตรงนี้ต้อง 2,000 ถ้าวัดจากจุดนี้นะ ตรงนี้มันต้อง 2,000 นะที่ 2 เมตรนะคะเพราะตรงนี้มันก็จะติดลบอยู่ นะคะตรงนี้เขาติดตรงนี้ติดลบอยู่เท่าไหร่375นะคะตรงนี้นะอาจารย์ทำไว้ติดลบ375จากนั้นจากจุดนี้ไปมีโหลดอะไรไหมไม่มีเพราะนั้นมันก็จะคงที่คงที่ก็ลากขนานแกน x ค่ะไปเรื่อยๆคงที่นะคะพอไปถึงตรงนี้เจอโหลดเด้งออกมาอีก500เด้งยังไงโหลดมันดันลงเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคุณต้องพุ่งลงตามโหลดลงไปเท่ากับไหร่ ขนาดตรงนี้500ตรงนี้300บวกไปอีก500ก็กลายเป็น875นะคะก็เด้งลงมาที่875จากนั้นก็ไม่มีโหลดอะไรก็คงที่ไปกับมายาวครับยาวไปจนถึงตรงนี้เป็นไงคะ เจอโหลดอีกอันหนึ่งตรงนี้เห็นไหมคะ875ดันกลับขึ้นไปไปเป็นศูนย์พอดีเลยถูกต้องถ้าเราทำแล้วมันไปเป็นศูนย์แสดงว่ามันถูกต้องนะคะมันข้อนี้ง่ายไหมเสร็จแล้วง่ายๆเลยนะคะเนี่ยเขียน shear force diagram ได้แล้วเราไปทำข้อต่อไปเลยค่ะนะคะอีกข้อหนึ่งแล้วมาดูเฉลยกันขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ